พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน หรือว่ากรอนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยที่ประชุมนั้นมีการนำเสนอข้อเรียกร้องจากจังหวัดชายทะเล ยี่สิบสอง จังหวัดเป็นวาระเร่งด่วน เพื่อรับทราบผลกระทบตามประกาศกำหนดข้อปฏิบัติ สิบห้า ข้อ ในการแก้ไขปัญหากรณีที่สหภาพยุโรปนะคะออกประกาศเตือนไทย ให้จัดมาตรการการยับยั้งประมงที่ผิดกฎหมายหรือว่า ไอ ยู ยู และหารือแนวร่วมในการผ่อนปรนตามข้อปฏิบัติดังกล่าวเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการรับทราบมติที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือว่ากกรนะครับที่จะมีการปรับลดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยเหลือร้อยละสามจากเดิมที่คาดการเอาไว้นะครับที่ร้อยละ สามจุดห้า ซึ่งเป็นผลจากปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ทำให้ภาคการขนส่งการส่งออกนั้นขยายตัวช้ากว่าเดิมโดยทางด้านประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนายอิสระว่องกุศลกิจได้เสนอให้ที่ประชุมพิจารณากรณีที่สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ได้ออกประกาศเตือนไทยให้จัดมาตรการยับยั้งประมงผิดกฎหมายหรือ ไอ ยู ยู ซึ่งถ้าหากไม่มีการแก้ไขภายใน หก เดือนก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกสัตว์น้ำของไทยในอนาคต ซึ่งภาคเอกชนนั้นเห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาล และก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย แต่วิธีปฏิบัติที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมาย หรือว่าสปมผ.ประกาศเอาไว้ สิบห้า รายการนั้น อาจจะต้องมีการผ่อนปรนในบางเรื่อง
โดยข้อเสนอนะคะที่ต้องการให้ผ่อนคลายการปฏิบัติตามสปมผสิบห้า รายการ เช่น เรืออวนลากที่ใช้อาชญาบัตรที่ผิดประเภทขอให้กรมประมง ศึกษาวิจัยศักยภาพทางทะเลไทยค่ะว่าจะพิจารณาออกอาชญาบัตรเพิ่มเติมให้กับเรือกลุ่มนี้ให้ได้รับอาชญาบัตรนะคะ ในอวนลากต่อไป ส่วนกรณีเรื่องของคนในเรือค่ะ ให้นายเรือและ และประกาศนียบัตรช่างเครื่องนะคะ เป็นบุคคลเดียวกันได้ค่ะสำหรับกรณีของล็อกบุ๊กนะคะหรือว่าบันทึกการทำประมงนั้นก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดอบรมโดยเร่งด่วนเลยทีเดียวค่ะ